ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องว่างๆก็ดูนางงาม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกันด้วยนะคะ แอนนาเสือชี้แจงดราม่าค่ะ สาเหตุที่เธอร้องไห้หนัก กลายเป็นเรื่องที่ร้อนแรงค่ะไม่แพ้อากาศในช่วงนี้เลยจริงๆสำหรับเวทีนางงาม หลังมีคนจับตาค่ะ เมื่อมาริมาสุภัทรา เกียงพร้อม รองอันดับ 4 มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ได้มีการโพสต์ข้อความ แน่จริงก็อย่าทำตามสิ หรือว่าทำแล้วแต่ไม่รอด ขายได้สักเสี้ยวหนึ่งแล้วค่อยเทียบนะหนูทำให้หลายคนนะคะ โยงมาถึงแอนนาเสืองามเอี่ยมค่ะ เหตุเพราะมีคลิปที่เจ้าตัวปล่อยโฮออกมา งานนี้นะคะ เจ้าตัวก็ไม่รอช้า รีบออกมาเคลียร์พร้อมแจ้งสาเหตุที่ร้องไห้ ก็เห็นค่ะ เห็นผ่าน Facebook ตอนแรกที่แอนนาไม่ได้ไต่ตอง ก็คิดว่าเป็นแอนนาเหมือนกันค่ะ คิดว่าในอาชีพวงการแล้วกัน เราเป็นนางงามที่เกิดดราม่ามันไม่มีใครชอบอยู่แล้ว ยิ่งพอเป็นอาชีพเดียวกัน ก็ยิ่งรู้สึกว่ามันเกิดเรื่องขึ้นจริงหรือเปล่า แต่จริงๆ พอไต่ตองดีๆ มีสติอีกครั้ง เขาอาจจะไม่ได้หมายถึงเราก็ได้ แต่ก็ไม่อยากให้มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ที่ร้องไห้อันนั้นแอนนาเป็นรอบเดือนค่ะ ที่จริงมีเรื่อง sensitive หลายเรื่องมากๆเลย แต่พอช่วงนั้นมีเรื่อง sensitive หลายเรื่อง เราก็ตุ้มไปหาพี่เลี้ยง ปรึกษาแล้วกัน เขาก็ตกใจ เพราะปกติเราไม่เป็นแบบนั้นมาก่อน พี่เลี้ยงก็อาจจะตกใจแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนั้น พี่เลี้ยงก็อาจจะตกใจแล้วก็มีเหตุการณ์แบบนั้น แล้วแม่ปุ้ยก็พูดในเรื่องของการ support ผู้หญิงด้วยกันค่ะ อย่างที่บอกดราม่าแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้น ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ หมดรอบเดือนแล้ว ฮอร์โมนว้าวุ่น